บนท้องฟ้าเหนือประเทศไทยที่ซึ่งเส้นขอบฟ้าพบกับความฝันของชาติ สัญลักษณ์แห่งพลังและความภาคภูมิใจได้ทะยานขึ้นสู่ฟ้า นั่นคือ JAS 39 Gripen ด้วยลวดลายสีขาวและสีแดงอันโดดเด่น มันแสดงถึงความบริสุทธิ์ความกล้าหาญและจิตวิญญาณของคนไทย นี่ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่คือผู้พิทักษ์แห่งนภาไทยเครื่องหมายแห่งเกียรติยศและพลังของชาติ รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกของมัน เฉือนอากาศราวกับคมดาบแห่งสายลม ลำตัวสีขาวเปล่งประกายภายใต้แสงแดด ขณะที่ลวดลายสีแดงสะท้อนความมุ่งมั่น ทุกเส้นทุกมุมถูกออกแบบเพื่อความเร็วความคล่องตัวและความแม่นยำ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ก้องกังวานทั่วฟ้า บอกให้โลกรู้ถึงพลังที่ไม่อาจมองข้าม ภายในห้องนักบินเทคโนโลยีล้ำสมัยตื่นขึ้นพร้อมกัน หน้าจอดิจิทัลสว่างขึ้นระบบ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญ นักบินควบคุมด้วยความมั่นใจ ทุกปุ่มทุกจอทุกระบบทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือที่ที่มนุษย์และเครื่องจักรหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว พลังและทักษะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อชัยชนะ เมื่อ Gripen เคลื่อนตัวเข้าสู่ทางวิ่งช่วงล้อกางออกอย่างสง่างาม ปีกกางเต็มที่จมูกเครื่องชี้ลงเล็กน้อย aileron ร่อนลงอย่างนุ่มนวล การลงจอดที่แม่นยำและทรงพลังคือผลลัพธ์ของวินัยและความเชี่ยวชาญ ทุกครั้งที่แตะพื้นคือเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทย จากมุมมองด้านซ้ายรูปลักษณ์ของมันงดงามและสง่างาม จากด้านขวาเผยให้เห็นพลังและความมั่นคง สีขาวและสีแดงสะท้อนความภาคภูมิใจ แฝงด้วยตรากองทัพอากาศไทย สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศและอธิปไตยของชาติ จากด้านหลังพลังของมันชัดเจนยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เปล่งแสงเรืองรองความร้อนและพลังงานกระจายตัว แรงขับดันอันทรงพลังผลักดันให้มันพุ่งทะยาน พร้อมสำหรับภารกิจพร้อมสำหรับการป้องกัน พร้อมตอบรับทุกคำสั่งของชาติ บนท้องฟ้าสูง Gripen หลายลำบินเรียงเป็นขบวน ปีกของพวกมันผ่าทะลุเมฆดั่งผู้พิทักษ์แห่งแผ่นดิน ทุกเที่ยวบินคือคำมั่นสัญญา คำมั่นว่าจะปกป้องพิทักษ์และรับใช้ สีแดงและสีขาวบนปีกตัดผ่านฟ้าสีคราม ประกาศว่าประเทศไทยคือผู้ครองนภา เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงเหล็กและกลไก แต่มันคือจิตวิญญาณของนวัตกรรมวินัยและความภาคภูมิใจ JAS 39 Gripen คือตัวแทนของพลังความทันสมัยและศักยภาพของกองทัพอากาศไทย ไม่ว่าจะมองจากด้านในห้องนักบินทางวิ่งหรือด้านหลัง ทุกมุมล้วนบอกเล่าเรื่องราวของความกล้าหาญ ความแม่นยำ และความก้าวหน้า ท้องฟ้าเป็นของผู้กล้า และสำหรับประเทศไทย Gripen คือสัญลักษณ์แห่งความกล้านั้น รวดเร็วดุดันและพร้อมปกป้องเสมอ JAS 39 Gripen แห่งกองทัพอากาศไทย ปีกแห่งพลังหัวใจแห่งความภาคภูมิ ผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้าไทยเมื่อเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นบนรันเวย์ JAS 39 Gripen ค่อยๆเร่งความเร็ว ลำตัวสีขาวสะท้อนแสงอาทิตย์ แถบสีแดงลากเส้นบนปีก ราวกับเปลวไฟแห่งความกล้าที่กำลังปลุกใจทั้งชาติ มันทะยานขึ้นฟ้า ผ่านเมฆขาว ผ่านแสงทองของรุ่งอรุณ เพื่อยืนยันว่า ประเทศไทยมีผู้พิทักษ์ที่พร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ ในภารกิจลาดตระเวนทางอากาศ Gripen ใช้เรดาร์ล้ำสมัยตรวจจับภัยคุกคามทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นอากาศยานไม่ทราบฝ่าย หรือการรุกรานจากระยะไกล มันสามารถตอบโต้ด้วยความเร็วและความแม่นยำระดับวินาที ด้วยระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire และอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ Gripen พร้อมปกป้องน่านฟ้าไทยอย่างมั่นคง นักบินที่นั่งอยู่ในห้องควบคุม คือหัวใจของภารกิจ ด้วยการฝึกฝนอย่างเข้มข้นและวินัยที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาคือยอดนักรบแห่งท้องฟ้า ผู้ถือหน้าที่อันทรงเกียรติในการพิทักษ์ผืนแผ่นดินและน่านฟ้า บนความสูงหลายพันฟุต Gripen มองเห็นทุกสิ่งเบื้องล่าง ภูเขาเมืองหลวงทะเลและผู้คนที่พวกเขาปกป้อง ทุกเที่ยวบินคือคำสาบาน ว่าท้องฟ้าแห่งนี้จะปลอดภัยเสมอ สีขาวบนลำตัวแทนความสงบและสันติ สีแดงบนปีกคือความกล้าหาญและเสียสละ และตรากองทัพอากาศไทยที่หางเครื่อง คือเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติ